รีวิวกรรไกรตัดกิ่งแบตเตอรี่ Nanwei นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมสั่งมาจากเว็บไซต์ของ Lazada นะครับ สั่งตรงมาจากประเทศจีนใช้เวลาส่งประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เข้ามาดูกันเลยนะครับว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ สิ่งแรกที่เห็นก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน ซึ่งเป็นภาษาจีนนะครับผม แต่ก็เอาดูเป็นแนวทางได้นะครับ เพราะว่าจะมีรูปภาพหรือว่าเป็นตัวภาษาอังกฤษบางส่วนนะครับ ก็ดูได้นะครับ ลักษณะพวกแบตเตอรี่หรือว่าการถอดใบมีดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ในคู่มือ สิ่งที่ให้มาก็คือหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่นะครับ ขนาด สิบเก้า โวลต์ สี่ แอมป์ หนึ่งก้อนนะครับ อ่า แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ เขียนไว้ว่า ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ หนึ่ง แอมป์ ตัวนี้ก็ทั่วไปนะครับ อุปกรณ์ตัวอื่นเช่นหินเจียของจีนหรือว่าเป็นเลื่อยโซ่ที่ใช้แบตเตอรี่ก็ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมซื้อเขาจะแถมตัวใบมีดให้ด้วยนะครับ มูลค่าราคาตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ซึ่งจะอยู่ในซองเนี่ยครับ วันก่อนผมได้แกะออกมาแล้วนะครับส่วนอุปกรณ์ service นะครับ ก็มีมาให้เป็นสองตัวนะครับ ก็จะมีเป็นตัวขันหกเหลี่ยมนะครับ ตัวขันหกเหลี่ยมนี้ให้มาหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ใช้ขัน แล้วก็จะเป็นบล็อก L บล็อก L หนึ่งตัวนะครับ ก็ขนาดพอดีกับตัวช่องขันของตัวกรรไกรตัดกิ่งนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะทำการใส่แบตเตอรี่แล้วก็ลองทดสอบฟังก์ชันต่างๆนะครับ ของกรรไกรตัดกิ่งใช้แบตเตอรี่Nanweiตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ไปชมกันเลยเริ่มแรกนะครับ ก็นำแบตเตอรี่นะครับ ใส่ตรงซ็อกเก็ตนะครับ ของใต้เครื่องตัดนะครับผม ใส่ให้เข้าล็อกนะครับ มันก็จะดังคลิกขึ้นมานะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ต้องทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับ ซึ่งกดปุ่มค้างเอาไว้นะครับ ตรงปุ่มตรงนี้เลยนะครับ หลังจากเปิดเสร็จเนี่ย เมื่อเรากดปุ่มทำงานมันก็ยังยังไม่ทำงานนะครับ เราต้องกด double click สองครั้งนะครับ มันถึงจะทำงานให้เรานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นไฟประมาณสี่ดวงนะครับ ไฟสี่ดวงนี้จะแสดงถึงสถานะการอ้าของปากกรรไกรนะครับ เนี่ยครับผมสังเกต ดูก็จะเห็นว่า หาก ขีดน้อยนะครับ การอ้าของปากกรรไกรเนี่ย ก็จะน้อยตามนะครับผม แต่ถ้าขึ้นสี่ขีดเนี่ย ปากกรรไกรเนี่ยก็จะอ้าสุดเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะทำการกดปุ่มให้มันมีสีแดงแค่ขีดเดียวนะครับ ให้เพื่อนๆชมนะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยปาก ของกรรไกรเนี่ยก็จะอ้าแค่นิดเดียวนะครับ หากเราหยุดสักประมาณห้าวิเนี่ยเราต้องกด double click อีกครั้งนะครับ เพื่อกลับมาอยู่ในฟังก์ชันการใช้งานพร้อมใช้อีกครั้งนะครับ มันเป็นระบบ safety ของตัวกรรไกรนะครับ หากเราเผลอเนี่ยเราก็จะ ปลอดภัยจากการหนีบของกรรไกรเรานะครับผม หากเราต้องการเลิกใช้นะครับ ให้กดปุ่มสีแดงค้างไว้จนไฟดับนะครับ เครื่องก็จะดับนะครับ แล้วก็ถอดแบตเตอรี่เก็บใส่กล่องได้เลย เอาละครับอ่าทีนี้เรามาลองตัด กิ่งกันเลยนะครับ ว่าตัวกรรไกรตัดกิ่ง ของยี่ห้อ Nanwei ตัวนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลย อ่าเริ่มต้นผมจะทำการตัดกิ่งต้นแก้วตัวนี้ ก่อนนะครับ ดูว่าเป็นอย่างไร โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องเปิดก่อนนะครับผม เปิดติดแล้วก็กดสองครั้งติดติดกัน ครับ ลองดูครับ ทีนี้มาลองดูกิ่งที่มีความใหญ่มากขึ้นด้วยนะครับ ก็ตรงส่วนของตรงนี้ก็คือเป็นกิ่งหม่อนนะครับ ลักษณะ ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนิ้วโป้งนะครับผมว่าเป็นยังไงมาชมกันครับ เดี๋ยวดูกิ่งนี้นะครับ ว่าอีกไง โอ้ขาดได้ง่ายดายเลยนะครับ นี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะครับนี่ นี่ทางสละอินโดนะครับ ลองตัดแต่งดู นี่เป็นกิ่งชะอมนะครับ ทดสอบดู โอเคครับ สรุปเลยนะครับผมโดยรวมนะครับ หลังจากที่ได้ไปทดลองตัดมาเครื่องตัดกิ่งแบตเตอรี่ Nanwei ตัวนี้นะครับผม โดยรวมสำหรับการใช้งานกับราคาก็มองว่าโอเคนะครับ คุ้มค่า ในตอนนี้ซึ่งระยะยาวก็ต้องดูกันอีกทีนึงว่า จะทนขนาดไหน แต่ โดยรวมที่ผมตัดมานะครับ ก็จะสามารถตัดกิ่งไม้ตั้งแต่กิ่งไม้เล็กๆยันกิ่งไม้สัก ประมาณ ประมาณนิ้วโป้งนะครับ ประมาณนิ้วโป้งก็ก็ตัดได้แต่ถ้าว่ากิ่งใหญ่กว่านี้เนี่ยเมื่อตัดเนี่ยมันก็จะ ค้างเลยนะครับมันก็จะตัดไม่ได้ซึ่งซึ่งตรงนั้นถ้ากิ่งใหญ่กว่านั้นก็ต้องใช้เลื่อยยนต์หรือว่าใช้มีดพลาใช้ขวานอะไรสับไปนะครับผม อ่าก็มีความสะดวกดีครับ เมื่อเมื่อเราตัดหลายๆกิ่งเนี่ยเราจะไม่มีความ เมื่อยล้าตรงส่วนของนิ้วถ้าเราเป็นใช้เป็นกรรไกรปกติเนี่ย ถ้าตัดหลายๆกิ่งเนี่ยเราจะเมื่อยเมื่อยนิ้วตรงนี้นะครับเพราะว่าเราต้องใช้แรงกดแต่ตรงนี้มันแค่เป็น กด สวิตช์ให้มอเตอร์มันทำงานนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ใช้ไประยะหนึ่งเนี่ย ดูเนื่องด้วยมอเตอร์นะครับมันทำงานทำให้ไกตัวกรรไกรเนี่ยมันตัด ความร้อนมันจะเกิดขึ้นมาบริเวณนี้ครับรู้สึกอุ่นๆก็คาดว่าน่าจะมีมอเตอร์ที่จะเอาไว้สั่งงานตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นตรงนี้นะครับแต่ผมก็ไม่กล้าใช้งานมากเกินไปนะครับตรงนี้เพราะว่ากลัวมันจะมีปัญหาเพิ่งซื้อมานะครับแต่ตรงส่วนของแบตเตอรี่นี่โอเคเลยผมว่า ก็ก็ใช้ไปก็ยังไม่หมดนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ายังไงนะครับโดยรวมก็โอเคนะครับในราคาที่ผมสั่งซื้อมา ผ่าน Lazada นะครับสั่งตรงมาจากประเทศจีนนะครับใช้เวลาในการส่งประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ ราคาทั่วไปอยู่ที่ประมาณ สองพัน แต่วันนั้นมันเป็นวันอะไรผมไม่แน่ใจนะครับมันจะมีส่วนลดนู่นนี่นั่นมาเยอะมาก ก็ราคาเบ็ดเสร็จเหลือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทเองผมก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ ซึ่งซึ่งมองมองไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถ้า สองพัน เนี่ยผมไม่ซื้อนะครับ <laughs> ก็ราคาสูงไปหน่อยนึง แต่ว่านี่ก็น่าจะลองวัดดวงดู ราคามันลดลงเหลือ พันหกร้อย กว่าบาท ก็เป็นลักษณะแบบนี้ ระยะยาวยังไงเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปรีวิว วันนี้ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ